เข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ พอล่าสุดเนาะเราขุดหลุมนะฮะ ได้เสร็จครบทุกหลุมแล้วนี่ ครับสิ เห็นไหม ทุกหลุมเลยสวยงาม ปึ๊บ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  เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะ ผสมปูนนะครับมาเทเลยดีกว่า นี่ พี่นายก็เริ่มโม่แล้ว
ได้
ไป เดี๋ยวเราเตรียมตักกันนะฮะ FC
น้ำมา ไหนน้ำ ผมอาจจะโมเดียวนี่ผมก็จะไปธุระก่อนนะ ฮะ ใส่แค่นี้นะ ไปเลย
เดี๋ยวเสื้อผมจะเปื้อนแล้วนี่ ผมต้องเอาอ่างน้ำปูนก่อน เทเลยไหม เดี๋ยวมันติดก้นนะ
ตัดซ้ายทำเสาเข็มมา
อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวลงเสาเข็มก่อนต้องตอกเสาเข็มให้มัน ประมาณ5 เมตรอ่ะ ไม่น่าใช่มั้งลึกเกิน
เอาถึงก่อน
โอ้ได้แล้วพี่นาย เอียงแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ เนี่ยนี่แหละใช่เลย โอ้ยเรียน ได้เดี๋ยวติดเสื้อใหม่
ผมเพิ่ม
วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยลุยเต็มที่เท่าไหร่นะพี่เพราะว่าเสียดายเสื้อ ไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนด้วย
ใส่หินไปสักหน่อยไหม
หินสัก2 ตัก นี่หลานพี่นายก็มาช่วยงานนะปีวันนี้ อ่ะเอียงเลย เอียงล้างก้นโม่มา สวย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  เดี๋ยวเราผสมเสร็จเราต้องตอกหลักเข็มลงไปก่อนเนาะ นี่ฝั่งนี้พี่นายผสมไว้แล้วไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น เนี่ยสิ เราตอกลึกไหมพี่เอก
ฮะ
เดี๋ยวเอา
ประมาณไม่นึง
เส้นพอไม่นึง
50 เซนป่ะ
เราก่อนมันจะตอบได้ยังไงอ่ะ
<coughs> ลองดูก่อนสักท่อนหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวไปตัดดูก่อนเนาะ
หกเส้นก่อน
ไหนมีดเดี๋ยวผมตัดให้
เอานี่ก็ได้
นะครับ
เรื่องวงเดือน
ใช้วงเดือนเลยบอก
เรื่องวงเดือนเลย
อ๋อ
เรียบร้อย
แจ๊ดเลย
เดี๋ยวใช้วงเดือนเจ็ตเอาเลยเนาะ
น่าจะนี่กว่ามีกว่าจะมีเข้าไปลองแล้ว
มีดดีกว่าเนาะ
บอก
เออนี่กว่า
โอเคผมไม่รู้จะฟังใครดี
ไม่ต้องผมนะผมลองแล้วไม่เข้าโอเค
<laughs> โอเคผมฟังนะโอเค
ฟังลูกพี่ทั้งนั้นนะ
มันร้อน
มา
วันตัดแล้ววันนี้
ประมาณ50เซนเนาะในตลับเม็ดเรา
ครับผม
มา ต่อเลย ผมต่อนะ
ครับ วัดก่อน ประมาณ50เซนเนาะเม็ดหนึ่งถึง50เซนเนี่ยแหละผมว่าได้อยู่ กันทรุดเนาะเขาเรียกเนาะ
ใช่
ตอนผมอยู่ริมทะเลผมก็ใช้แบบนี้แหละเฮ้ย50เซนมันสั้นเกิน ป่ะ
ครับเราจะมาเสริมความแข็งแรงของฐานเสานะพี่นะ
เม็ดนึง ลองดูก่อน
ซึ่งดินถมใหม่นะผมเราจะเทดินเลยก็ไม่ไหวเดี๋ยวเราจะเอาแบบ
เพราะว่าใครกำลังทำบ้านใหม่เนาะ
เสาเข็ม ครับ ก็ลองดูครับ
นะคลิปนี้เผื่อ10 ปีข้างหน้านะมีคนกำลังสร้าง
ครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน
บ้านใหม่
เราใช้
แล้วก็
ก็ดีอยู่
ไม้ไผ่
เป็นดินถมใหม่นะ
เนาะเมื่อกี้นะ
ใช่
ครับถมได้วันสองวันอยากจะทำโครงสร้างเลย
ไปตัดไม้ไผ่มานะทุกท่านนะครับสองลำ
เอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับผม
เพื่อการทด
เพื่อนะฮะเพื่อที่จะ
ใช้กันทรุดเลย
ทำเป็น
ผมจะลอง
โอเคเรียบร้อย
เสาเข็มนะทุกท่านนะครับตอกลงไปเพราะว่าดินนี่ถมใหม่เนาะนะครับ
ก็คือ ทำยังไงหลายคนอาจจะสงสัย
ปูนเรียบร้อย
หลัง
ตอก
แล้วนะ
จากเราขุดหลุมเสร็จใช่ไหมครับ
เสาเข็มลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะ
พี่บ่าว
ขุดหลุมได้ระดับ
เท
เต็มกระบะแล้ว
เสร็จปุ๊บ
ปูนนะเพื่อเป็น
เดี๋ยว
เราไปตัด
ฐาน
ต่อเดี๋ยว
ไม้ไผ่มาเลยครับ
แล้วก็ ค่อยยกเสานะ
ต่อ
สักประมาณ 1
ทุกท่าน
เสาเข็มก่อน
เมตรเนาะหรือ
เรามาดูขั้นตอนการ
มากกว่านั้นก็ได้
ครับทำ
เดี๋ยว
นะครับตอกลงไปใน
เรียบร้อย
อันนี้พี่น้อง
หลุมเลย นะ
ต่อก่อนต่อเขา
ตอกไปในหลุมจนไม่ให้มันแข็งมันไม่ลงนะทุกท่าน
ตอกเสาเข็ม
ปูนพร้อมแล้วนะ
โอเคเดี๋ยว
ตัวนี้จะ
เดี๋ยว
เสาเข็มก่อน
คอยพยุงนะไม่ให้ดินมันทรุดตัวลงไปเนาะหรือว่า
รอเสาเข็มก่อน
รอเสาเข็มก่อน
รากฐานที่เราเทเนี่ยมันยุบตัวลงไปมากกว่าเดิมนะเพราะว่า
อ๋อเสาเข็มเพิ่งมา
ไม้ตัวนี้เนี่ยมันจะลงไปในดินลึกแล้วเนาะ
ให้ผมช่วยต่อเปล่า
นะมันช่วยได้จริงๆครับตัวนี้
ตัดตัวเดียวที่ลุ่ม
ตัดสักตัวหนึ่งดูก่อนป่ะ
ครับผม
นี่ FC ผมอาจจะ
ลองดูสักตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยว
ลองดูเม็ดนึงก่อน
ต้องได้กลับก่อนนะทุกคน
ได้
ได้
เดี๋ยวมีไปทะลุก่อน
ลองดู ใส่ไม้ไหม
ครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวรอเสาเข็มนี่นะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โอ้กัปตันสุดยอด
การจุด
โอ้โหเก่งจังเลย โอเคครับเราเจอคนที่ตัดไม้เก่งแล้ว เรื่องตัดไม้ทำลายป่านี่
เอาเลยเราเล็มเลยเราเล็มเลย
เอาแล้ว
นี่ไม้นี่ โอ้ยเทโอ้
โอเคครับผมฝากไว้ตอนนี้สวัสดีครับ
นายยาว
มัน
นายยาวเกิน
ไปด้วยนะมันจะตามไปด้วยไง
อันนี้เสาเข็ม
ตาม
อันนี้ว่ามัน ไปใหญ่ขึ้นยาวเกินไปตองไปแน่เลย
ลองดูก่อนเนาะ
เพราะว่ามันหนักอยู่กับตาเลย เอานี่
เง่าบอกคุณนะ
เราต่อ
ลองต่อบึ้งว่ะ
เพราะว่าดินเรามันเผื่อว่าข้างล่างมันเละนะ แต่ว่าไม่รู้ลองดูก่อนเนาะ
ตัดไปให้ตรง
อันแรก
จะมาตอกเสาเข็มดูก่อนนะทุกท่าน
เอาตรงไหนก่อนครับ
นี่เราตัดนี่ให้มันตอกง่ายหน่อย
เอา
ให้มันเสมอเนาะ
ครับผม
โอ้โห
นี่เป็นเสาเข็มวิชามาน
อันนี้ก็ใช้ได้นาน
โอ้ยไม่ไปไหนดินมันไม่ฟูง่ายหรอก
ดินมันทรงตัวพอดีมันก็โอเคเลย
ถ้าไม่อยู่อากาศเป็นนอกมันจะฟูเร็วคนนี้ถ้าอยู่ดินในน้ำอ่ะต้องพูดถึงอันนั้น
บางทีออกงอกเป็นต้นใหม่เลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวต้องเอา
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมลองอันนี้บ่
อ่ะ
โน่น
อันนี้เนาะเดี๋ยว
ไป
ผสมปูนด้วยโม่
ผมรบกวน
เอาให้เหลือปลายไว้สัก 5 เซนนะ
ร้านพี่เอก
เอาพี่บ่าว
เอาเจ็บมืออยู่
เอาเหรอ
เดี๋ยวพี่จัดการให้
เดี๋ยวค้อนปอนเราน่าจะอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะ
มา
ใส่สักหลุมละ2 ตัวเนาะ
ครับผม สองตัวบ่ผมจะได้วางให้ถูกจุดนะ
ใช่ ตัวเลย เอาปอนเองดิเอาปอนดีกว่า เอาปอน
แค่ล้างมา
เอาปอนใช้ไม้มันจับยากเลยจับมันจับยาก
ก็ โดนค้านเลยใช่ไหม
จับง่ายๆไม่ทำตัวยากอ่ะ
ลองเทสก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า
ได้อยู่
ผมจะดูว่าคุณจะดูไหม
ถ้ามันยาวเกินเดี๋ยวเราจะลดขนาดลงนิดนึง
ใช่ นี่ได้นี่มันแข็ง ไปต่อไป โอ้ได้เนาะ
แต่ว่าผมตัดไว้ได้พอดีเนาะมันตรงตามันพอดีอะนะ
ใช่ เอาไว้ให้ดินะให้อบปูนหน่อย ให้เนี่ยปูนอบไม้หน่อย
เจ๋วเจ๋ว
ระดับนี้ได้แล้ว
เอาเม็ดอีกตัวหนึ่งเนาะ
เฮ้ย
เอฟซี
นี่
นี่
พอ
เหมือนกัน
พอแล้วให้ปูนอบ
ตอกลงไปแบบนี้เลย
เนี่ยฮะ
โอ้
อาจารย์มันอบตรงปลายไม้หน่อยเอฟซีนะ
กันซุด มา
เสาละสองเนาะ
ครับผม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผม
มาเลย
เอาอีก
ไปตัดเพิ่มนะครับทุกท่าน
ต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับผม
เอามา
คลิปนี้ก็เป็นสูตรนะ
ที่
FC สำหรับคนที่ถมดินใหม่ๆนะอยากจะก่อสร้างเลย
ลุง ขอลองดูนี่
อยากจะทำรากฐานเลยสามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะทุกท่าน คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ